โอ้ โอ้ย ครับสวัสดีครับพี่ๆนานาทุกท่านและผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ ผมนาเค Thailand Fishing Lure นะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ ก็ออกมาหาผลงานตกปลาช่อนเช่นเคยครับ ก็มาถึงหมายแล้วครับ เป็นหมาย สภาพหมาย เป็นบ่อสาธารณประโยชน์ครับ ก็เลาะชาย ป่าปากกระเฉดนะครับ <coughs> กัดแล้วครับ ไม้เดียวเลย ไม้เดียวกัดเลยครับ ใสโอเคครับ ใสสวยเลย
สักครู่ครับ
ฉีดนะครับอ้วนเลย ครับผม จัดประเด็ดเลยครับ กัดเจ้า กบยางjackzoครับลงคอ มิสคอเลยครับผม ฝากไว้ด้วยครับกับ กบยางjackzoบายนาแจ็คครับ มีตัวโดนแน่นอนครับผม สุดยอดครับ ไอ้นุ่ม โอ้เจ้าถิ่น ยืนขวางเลยครับผม ไปต่อไม่ได้นะครับ สงสัยต้องเดินกลับแล้ว